แต่งพิเศษจากศูนย์ค่ะ Nissan Juke ตัว Color Studio นะคะ คันนี้ได้มาเป็นปี สองพันสิบเจ็ด มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้เป็นตัวแต่งจากศูนย์นะคะ ไม่ใช่ตัวธรรมดามาแต่ง เพราะฉะนั้นในส่วนของชุดแต่งของเขานะคะ รับรองได้เลยว่าสวยแล้วก็ปิ๊งมากๆ Nissan Juke คันนี้นะ บอกเลยสีเดิมทั้งคัน คันนี้มันจะเน้นเป็นในส่วนของสีขาวส้มดำนะคะ ไฟเขานะคะให้มาถึง สาม ตอนเลยนะคะ ทั้งด้านบนนะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะ ในส่วนของไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนตรงนี้นะคะ หรือว่าตัวด้านหลังนะคะ เขาก็จะแต่งมาด้านในนะ มันจะเป็นโคมดำ ชุดแต่งของเขาตรงนี้นะ ก็จะเป็นสีดำ piano black นะ ทั้งด้านบนนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตที่เขาให้มา เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด มาพร้อมกับยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของรอบๆข้างกันบ้างดีกว่า อันนี้สเกิร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ มาตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ตัดไปจนถึงด้านหลังเลยนะ ไฟเลี้ยวค่ะ อันนี้ที่กระจกมองข้างมาเรียบแล้วมาแล้วเรียบร้อยนะคะโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็จะได้มาเป็นสีส้มนะคะ ตัดกับสีตัวรถ ตัดกับสีในส่วนของขอบยางกันสาดของเขานะคะ บอกเลยว่าดูดีมากๆ กันสาดเดิมจากศูนย์นะคะ ของ Nissan Juke เอง ตัวเปิดของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของ keyless มาให้ด้วยนะคะ สองฝั่งนะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือ Nissan Juke นะคะ เขาจะเป็นดีไซน์แบบ ตรงนี้เลยนะคะ ตัวเปิดของเขานะ จะอยู่ตรงด้านบนแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่งมาให้ดูดีทันสมัยนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใครเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะคะ บอกได้เลยว่าจุของได้เยอะ แล้วก็จุคนได้เยอะด้วยนะคะ มาในรูปแบบของทรง ห้า ประตูนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ไฟค่อนข้างใหญ่เลยนะ อันนี้ไฟเดิมจากศูนย์ โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่าง สอง จุด ตัวแต่งด้านล่างมานะคะ สีดำนี่เลยเขาจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ ในส่วนของถาดนะคะ อันนี้ก็ได้เดิมจากศูนย์นะคะ เป็นถาดรองจากศูนย์ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะคะ ได้มาครบเลย ในส่วนของเบาะก็พับได้ด้วยนะคะ เป็น หกสิบ สี่สิบ อันนี้ก็ ลาบไปเลย แล้วก็เป็นเรียกได้ว่า ระนาบเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าว่าออปชันเขามีอะไรบ้างคันนี้นะคะ เพราะว่าเขาได้มาเป็นตัวพิเศษ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะไปเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะ ให้มาเป็นแบบ push start นะคะ เริ่มมาจากตรงแผงประตูเปิดด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะดีไซน์มาเป็นสีส้มกับสีดำนะคะ ส่วนด้านข้างของเขามันจะเป็นเหมือนซับนะ แล้วก็จะเป็นสีแดงตัดกับผ้าสีดำนะคะ ในส่วนของนี่เลยเรามาดูคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็จอเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมนูต่างๆนะคะของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ ยู เอส บี นะคะ หรือว่าจะเป็น Wi-Fi อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เชื่อมได้ปกติเลยนะคะ คอนโซลกั้นกลางของเขาก็เป็นสีส้มคันนี้บอกแล้วว่าจะเน้นในส่วนของขาวส้มดำ ในส่วนของเบาะให้มาเป็นเบาะหนังดำนะคะ คาดกับด้ายแดง อันนี้ก็ให้มาในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือกเมนูนะคะ ทุกอย่างนะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ กระจกไฟ ด้านบนนะคะ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย เดี๋ยวไอพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะปะ ด้านหลังของเขานะบอกเลยว่ากว้างเหมือนกันที่ไอบอกนะคะ ว่าเขาสามารถพับเบาะไปได้นะคะ หกสิบ สี่สิบ อันนี้ก็ระนาบเดียวกันเลยนะ จุของก็ได้เยอะจุคนก็ได้เยอะนะคะ เป็นฮัชแบ็กห้าประตู เจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีมากนะ เพราะว่าคันนี้นะคะ จะมียางปูพื้นด้านล่างมาด้วยนะคะ ทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มันจะเป็นเหมือน พรมกระดุมนะคะก่อนออกนะเรามีในส่วนของโปรโมชั่นของแถมอะไรให้ลูกค้ามากมายเลยนะคะ ใครที่สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ตอนนี้โชว์รูมของเรามีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันแล้วนะคะ สนใจเข้ามาได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมเราเนาะก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Nissan Juke คันนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย